อ่ะเบลถ้าหมากัดอย่ามาร้องนะ
อยู่อ่างเก็บน้ำทรายทองครับนครนายก
มันมีหมาหรือเปล่า วิ่งแค่นั้นแหละเดินไปแค่นั้นแหละก็เดินมา
วิ่งเลย
เดี๋ยวหันมาอย่าไปยุ่งมัน
เด็กดื้อ
แล้ว
เดินไปเดินมาได้แต่อย่าห้าม่ไปไกลนะ
แม
เด็กดื้อเด็กดื้อ
จับมาวิ่งออกมา
เดี๋ยวไม่เลื่อนมานี่หน่อยไหม เดี๋ยวเลื่อนขยับมาทางนี้หน่อยไหม
ช่างมันไม่เล่นช่างมัน
ไม่ใช่มีคนมายังไง อยากกินข้าวไข่เจียวครับพี่เดียว
บ๊ายบายดีด้วย
เดี๋ยวมา ไปไหนไปไหน
เฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวหนามทิ่มนะ อันนี้เรา
ต้นไม้
มันมีหนามลูก
ต้นไม้ อีวานปอมเอ๊ะอีวานปอม อีวานปอม อีวานปอม
ใช่เหรอ
นู่น นู่นเนี่ยมาปอม
ไม่ไปไม่ขึ้นไปไม่ขึ้นไปลูก
เนี่ยมาปอม
ไม่ขึ้นอะไร
นู่น
ต้นไม้
ฮะ นู่น อีวานปอม พ่อเอวันปอม
อีกฝั่งหนึ่งครับ